ว่าวอีสานหน่อย
<laughs> ค่ะสำหรับหนูเป็นคนอีสานนะคะ เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็ได้มาทำงานกับดรกับประมาณปีปีหนึ่ง ปีหน่อยๆค่ะค่ะรู้สึกว่าอาดีของคนนี้ดีอีหลีค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็ได้นำไปใส่จริงเห็นผลจริงนะคะสำหรับหน้าเขาสิเพิ่นก็ได้ผลผลิตจากที่ว่ามีหน้า ยี่สิบห้าไร่ก็ได้เขาตั้ง ยี่สิบเจ็ด ตันใช่ไหมคะแล้วก็ลดปุ๋ยลดยาเฮาทุกมื้อนี้ปุ๋ยมันก็แพงเนาะค่ะ ถ้าได้ใส่ของเพิ่นนี่เพิ่นก็สิการลดปุ๋ยนะคะ ลดต้นทุนเขาก็สิได้กำไรหลายเนาะค่ะก็อยากเชิญชวนแล้วก็อยากจะแนะนำเกษตรกรชาวอีสานบ้านเฮานะคะ ลองหันมาใส่โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งลองเบิ่งนะคะ เปิดใจจักหน่อยหนึ่งนะคะลองอ่านำไปใส่เบิ่ง ถ้าเห็นผลดีนะคะ ค่ะใส่ได้ตลอดเลย
ดินไม่แข็ง
ค่ะ แล้วก็ดินบ่แข็งพร้อมนะคะ ปรับสภาพดินได้ดีเลยนะคะ สามารถใส่ได้กับพืชผักต่างๆ พืชไร่พืชสวนใส่ได้หมดนะคะ ค่ะถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้นะคะ <laughs> ค่ะ
ลองเดินดูที่ว่าดินอ่อนนุ่มแค่ไหน
อาดีผุดใหม่
เพาะ ยบยาบยบยาบนะ
มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล
ค่ะ ดินไม่แข็ง
รากก็เดินดี
เพื่อเกษตรกรไทย
ค่ะ
ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี